ประกาศขายบ้าน เจ็ด ล้าน พระเอกช่องสาม เพ็ชร ฐกฤต เตรียมไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดอย่างถาวร ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจสร้างบ้านและสวนที่จังหวัดชัยนาท สำหรับพระเอกช่องสาม เพ็ชร ฐกฤต ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเพ็ชรเผยว่าเตรียมใช้บ้านต่างจังหวัดเป็นเรือนหอ ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนสาว ดีกรีนักแสดง อย่างมายด์-ฑาริกา ซึ่งล่าสุดเพ็ชรได้ออกมาโพสต์ประกาศขายบ้านลงอินสตาแกรมว่า ขายบ้านเพ็ชรเองครับ หมู่บ้านชัยพฤกษ์รามอินทราวงแหวนสอง โครงการแลนด์แอนด์เฮาส์ ใกล้จุดขึ้นทางด่วน เส้นถนนคูบอน ใกล้โครงการแจ๊ดคูบอน สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งครัวเล็ก หนึ่งครัวใหญ่ ห้องต่อเติมอีกสองห้อง พร้อมพื้นที่สนาม รวมพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ตารางวา หลังมุมเพื่อนบ้านน่ารัก ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากๆขาย เจ็ดล้านห้าแสน บาท ค่าโอนคนละครึ่งครับ บ้านมุมทำเลดีๆ โครงการดีๆครับ ใครกำลังหาบ้าน ฝากด้วยครับผม ขายเพราะอยากขยับขยายครับ ติดต่อเพิ่มเติม นัดดูได้ใน ดี เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักแสดงขวัญใจมหาชนอีกคน สำหรับเพ็ชร ฐกฤต และนอกจากงานในวงการ เจ้าตัวยังแบ่งเวลาพัฒนาฟาร์มของตัวเอง ซึ่งเป็นเรือนหอที่จังหวัดชัยนาทอีกด้วยเพ็ชรโตขึ้นนะครับ มีสติมากขึ้น มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีระบบแบบแผน มีความรับผิดชอบมากขึ้น การปลูกต้นไม้ มันไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ไม่ใช่แค่ปลูกทิ้งรอรดน้ำแล้วก็โต เราต้องใส่ใจทุกต้นที่เราปลูก ดูแลทุกขั้นตอนกว่าจะโต สนุกดีครับกับการเป็นชาวสวน อยู่อย่างเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย ทำในสิ่งที่เรารัก ทั้งเรื่องงานแสดงและเรื่องสวน เราทำควบคู่กันไปได้ครับ เสร็จจากการทำงานในเมือง เราก็มาพักผ่อนที่สวน ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละครับ อยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจ อนาคตไม่แน่ ผมอาจจะทำธุรกิจเล็กๆ ให้มีรายได้หมุนเวียนในสวน จะได้เอาเงินในสวนมาทำนุบำรุง หรืออาจจะเปิดโฮมสเตย์ จัดงานเลี้ยง งานสัมมนา เรื่องแต่งงานตอนนี้ต้องรอให้ทุกอย่างมันลงตัวมากกว่านี้ก่อนครับ ทั้งในเรื่องงานและเรื่องสวน ผมก็มีการคุยกับน้องเขาเหมือนกัน คงให้เวลาน้องเขาได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อน น้องเขาอยากทำงานให้เต็มที่ในหน้าที่นักแสดง เราสองคนก็รักงานแสดง ไม่อยากทิ้ง รวมถึงเรื่องสวนด้วยครับ ทำไปก่อน รอพร้อมเมื่อไรค่อยแต่ง